อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ ขอแนะนำ Panini Mafia ที่นี่เป็นอาหารอิตาเลียน real organic เน้นๆ คือวัตถุดิบสดใหม่นำเข้าจากอิตาลี เริ่มกันตั้งแต่ Soprano Sandwich เป็นขนมปังเชียบัตตามี texture ที่อร่อย มาคู่กับอกไก่และอะโวคาโด อีกหนึ่งเมนู Gnocchi four cheese ใช้มันฝรั่ง 70%ผสมกับแป้ง แล้วชีสอีก 4 อย่าง ลงตัว spicy sausage กะเพราพิซซ่า แป้งพิซซ่าต้นตำรับขอบริมต้องเกรียม สุดท้าย vegan sausage mushroom and cream pasta ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้โอ้โหอยากจะพามารับประทานอาหารอิตาเลียนที่ Panini Mafia เรามาคุยกับ co-owner ด้วยกันคุณบุษกรจันทรวรเมธน้องเปิ้ลจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิ้ลจ๋า
ค่ะ
พานินี่มาเฟียของเราเป็นอาหารอิตาเลียนสไตล์ยังไงจ๊ะ
ร้าน Panini Mafia เนี่ยนะคะ เป็นร้าน modern อิตาเลียนค่ะ คอนเซปต์หลักของเราเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของวัตถุดิบที่สุดสะอาดนะคะ แล้วก็สูตรทุกสูตรเนี่ยเปิ้ลทำร่วมกับเชฟอีกท่านหนึ่งก็คือคุณแองเจโล
ไปเมนูแรกกันเลยจ้ะ
ชื่อว่า Soprano Sandwich เราใช้ขนมปังอิตาเลียนที่เรียกว่า ciabatta แล้วก็อกไก่ที่เรา sear นะคะ เกลือมีพริกไทย แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็เป็นอะโวคาโด dip แล้วซอสเนี่ยเป็นมายองเนสที่ทางร้านก็ทำเองด้วย
ค่ะ จากแซนด์วิชมาสู่ spring salad
ทุกคนเนี่ยรู้จักชาชูใช่ไหมคะ ในอิตาเลียนเนี่ยมันจะมีเนื้อหมูตุ๋นนะคะที่เราเรียกว่า porchetta เราก็มาสไลด์เป็นชิ้นๆ แล้วก็เอามา sear กับกระทะ top ลงไปในตัวของสลัด ซอส dressing ก็จะเป็น fresh yogurt ที่เราทำเองเหมือนกันค่ะ อันนี้เรียกว่า spicy sausage กระเพราพิซซ่านะคะ Italian sausage เป็นของดั้งเดิมเลย เราลอกหนังด้านนอกออกนะคะแล้วก็เอาส่วนด้านในเนี่ยมาคลุก
ค่ะ
เราใส่ twist เข้าไปก็คือเป็นซอสกระเพราเผ็ดจานนี้เรียกว่า vegan sausage mushroom and cream pasta นะคะ
ค่ะ
sausage ตัวนี้ก็จะไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์
ค่ะ
และตัวครีมซอสที่เราใช้เนี่ยเราทำเองนะคะ มาจาก soy sauce ผสมนะคะ
ค่ะเปิ้ลจ๋าเมนูนี้เรียกว่าอะไรนะจ๊ะ
เราเรียกว่า gnocchi four cheese จะเป็นตัว
จ้ะ
homemade pasta ประเภทหนึ่ง เราจะเอาตัวมันผสมกับแป้ง เสร็จปุ๊บเราตัดเป็นก้อนๆ ตัวชีสนะคะก็จะมีพาร์มิซาน มีครีมชีส ซอสครีม แล้วก็มีตัวของเชดดาร์ด้วย
ค่ะ
เมื่อมัน
ค่ะ
mix กันแล้วเนี่ยนะคะ ตัวนี้มันแบบรสชาติดีมาก
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้ Panini Mafia เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Panini Mafia ตั้งอยู่ที่ซอยทองหล่อ 10 ร้านอยู่ซอยทางออกติดกับศูนย์การค้าดองกิมอลทองหล่อครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าที่ร้านอาหาร Panini Mafia มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะน้องเปิ้ล
สำหรับลูกค้า AIS นะคะจะได้รับส่วนลดค่าอาหาร 10% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้าน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 เลยนะคะ
ค่ะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ